ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี่ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งของนี้ผมมามาตามหากันนะคือ อาร์ โอ เอ็ม บี สี่ นะเพื่อนไม่รู้ว่ามันชื่อนี้หรือเปล่าครับผมของชิ้นนี้ครับแจกกันทั้งหมดแค่ห้าร้อยชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณหกสิบชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map คูบี้นะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้ครับผมบอกเลยมันไม่มีอะไรยากนั้นเพื่อนใครที่แบบเข้ามานะผมผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะหรือว่าใครที่แบบมี skill อยู่แล้วมีของอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เพื่อนสามารถเล่นโซโล่ได้เลยนะผมส่วนใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยแรกๆมันอาจจะลำบากนิดนึงนะผมอ่ะแล้วก็ซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาทำนะผมอันนี้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ถึงด่านห้าสิบนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งหาแท่นสักนิดนึงนะผมที่เคมของเราอยู่ไหนว่าอ่าเนี่ยผมแท่นที่เคมของนั้นเพื่อนโดย quest ของเขานะครับบอกไว้ว่าให้เรานะผมทำการเล่นถึง wave ห้าสิบนั่นเองนะซึ่ง wave ห้าสิบอันนี้นะครับใครที่ไม่มีเพื่อนนะผมผมแนะนำให้เพื่อนเล่นโซโล่และทนเล่นไปช่วงแรกๆนะเพื่อนเพราะถ้าคนไหนนะผมที่เล่นห้องธรรมดานะอ่ะฟังดีๆนะเพื่อนคนไหนที่เล่นห้องธรรมดานะผมแนะนำนะเพื่อนใครที่มีสี่คนให้เพื่อนเข้าประตูสี่คนนะอย่าเข้าไปประตูแปดคนนะเพราะประตูแปดคนอันนี้นะผมนะผมได้เข้าไปเล่นกันมาแล้วจบด่านห้าสิบนะผมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณห้าชั่วโมงนะเพื่อนใครที่แบบมีปืนแล้วมี skill ดีๆแล้วนะครับผมแนะนำให้เพื่อนไปเล่น one player ตรงนี้นะผมใครที่มากับเพื่อนอันนี้เพื่อนก็สามารถเลือกได้เลยนะผมว่าเพื่อนจะไปสี่คนหรือแปดคนนะผมแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยอันนี้ผมจะเข้าประตูหนึ่งคนไปแล้วกันนะผม อ่ะจากนั้นให้เพื่อนรอห้องนะผมซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยเพื่อนๆก็แค่ต้องยิงภายใน map ไปเรื่อยๆนะผมอ่ะเนี่ยผมหน้าตา map จะเป็นอย่างนี้นะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยภายใน map นี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตทางด้านบนนะที่เขาจะมี wave บอกอยู่นะซึ่ง wave หนึ่งนะครับของผมนะเห็นไหมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นคนเดียวนะครับอันนี้ครับเพื่อนๆต้องยิงศัตรูทั้งหมดสามตัวเนี่ยถึงจะผ่าน wave หนึ่งนะอ่าโซโล่เนี่ยมันง่ายนั้นเพื่อนแต่เพื่อนคนไหนที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยมันอาจจะยากสักนิดเนื้อผมมันยากตรงที่เราต้องใช้เวลาเล่นนานนั่นเองนะผมก็ให้เพื่อนยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมอ่ะยิงไปยิงไปจนครบนั้นเพื่อนและภายใน map นี้นะครับเขาจะมีปืน drop ด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆต้องคอยสังเกตกันนะผมถ้าปืน drop เนี่ยก็ให้เพื่อนรีบวิ่งไปเก็บนะซึ่งปืนเนี่ยมันจะมี drop อย่างนี้เลยอ่ะให้เพื่อนกดดูนะผมนี่อย่างนี้เลยอันนี้เพื่อนก็สามารถเลือกเอาได้เลยนะผมอ่ะของผมขออนุญาตใส่อันนี้ละกันอ่ะปืนที่แรงที่สุดของผมนะผม damage อยู่ที่เนี่ยผมหนึ่งสามสามแต่เขาจะมีบวก damage ทั้งหมดอีกห้าสิบนะซึ่งปืนนี้มันแรงที่สุดของผมแล้วล่ะเพราะปืนนี้ผมผมได้มารู้สึกจะ wave ที่สี่สิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่ะส่วนวิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะเพื่อนพอจบ wave แล้วเนี่ยให้เพื่อนกด ready เพื่อเริ่ม wave อื่นได้เลยนะผมใครที่เข้ามาเล่นใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยิงแบบเม็ดเดียวตายแบบของผมนะมันก็อาจจะช้าสักนิดนึงนะผมอันนี้ก็ให้เพื่อนทำการเล่นไปเรื่อยๆจนครบ wave ห้าสิบนั้นเพื่อนและเดี๋ยวนี้เนี่ยผมมีภาพให้เพื่อนดูว่าผมตอนที่ผมถึง wave ห้าสิบเนี่ยแล้วเราจะหน้าตาเป็นยังไงผมผมบอกเลยว่าใช้เวลาโคตรนานนั้นเพื่อนถ้ามากับเพื่อนนะผมบอกเลย
บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เองอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอสนี่หว่า
กระดาษสุดท้ายแล้วไง
ก็บอสแล้วก็บอกอยู่ ตั้งใจเล่นนะครับ อย่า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 เป็นตัวถ่วงพี่นะครับผม
บอกพี่เลย
พี่บอกก่อนพี่บอกก่อนพี่ พี่อย่าเหนื่อย
โหหนึ่งพันตัว ไปแล้วไปยิงบอสก่อน
อืม
บอสยังไม่เกิดด้วย
บอสมันออกหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ออกไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่เข้าว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เข้ามุมยืนหลังดีกว่ามั้งตาเนมที่เดิมอ่ะ
เออไป ไม่
เฮ้ยบอ
ถอยมาเถอะ
ปืนพี่มันระยะสั้นนะเว้ย
สมาแล้วสองตัวยี่บอสมาสองตัว <coughs> พี่ผมยิงบอสให้อยู่
ปอมปอมล่อไปก่อนได้ไหมปอมไม่ได้ดิไอไอเด็กน้อยมัน
ล่ออะไรมันจะล่อไงอ่ะ มานี่
เราต้องฆ่าเจมอะเจมไปฆ่าบอสไปพี่ว่าเพราะว่าเจมอะ damage แรงสุดแล้ว
มึงอ่ะ มามา
ก็นี่ไงก็ยิงอยู่นี่ไง
เดี๋ยวพี่ ฟีดให้เดี๋ยวพี่ฟีดให้
ก็นี่ก็ยิงอยู่นี่ไง โหครึ่งหลอดแล้วโอ้บอสชิวอย่างเงี้ย
เพราะว่า
อุ้ยบอสสามตัวเฮีย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยแม่ง
โอ้ยชิว เอาเอาบอสเอาบอสเป็นตัวตัวไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวระเบิดหมด map ไปกู
เออ
น่ะไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่อยู่ใต้ต้นมะพร้าวอ่ะ
ไหนวะต้นมะพร้าว
จะตายแล้วน่ะ
มาพี่พี่ผมผมล่อบอสให้หมดแล้วผมล่อบอสให้หมดแล้วพี่
ต้นที่ปลอมอยู่อ่ะ จะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยอย่าห้าวนะไอ้เฮียเดี๋ยว ไอ้เฮีย
Soy na
เฮ้ยเฮ้ยตาย
อ่ะชิบหายเอ้ยชิวชิวสองร้อยสองร้อยถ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 อย
โอ้โห
โอ้
แค่นั้น
เฮีย
Đợi đợi.
เมื่อกี้โดนโดนโดนเหมือนแบบลุมตะกรรมอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยซนเนี่ยเนี่ยเราซนน่ะแล้วตาเจมก็บอกแล้วเนี่ยเขาก็ออกกันหมด
กระโดดไปไหน แห
อุ้ย
แล้วเนี่ย
ม
เล่นคนเดียวอีกแล้วอ่ะเราอ่ะ
อย่างน้อยผมก็ไม่ตายอย่างน้อยผมก็อย่างน้อยผมก็ไม่ตายเว็บที่แปดร้อยอ่ะแบบใครบางคนเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเอาเพื่อนมาเล่นด้วย
ไม่พี่กลัวว่าปอมจะไม่ได้แบตว่ะเย้ย
โอ้เหรออ๋อ
ชิบหาย ไม่ต้องรอจบไงมันถึงจะแบตขึ้นอ่ะรอดูรอดูเอาก็นั่นอ่ะคือจุดเกิด
อ๋อ เหรอ
อ๋อเหรอ
Complete ไม่ได้แบต
เกิดอะไร
เออ
อะไรคือไม่ได้แบต
นี่ไง ได้ดิ
เออ active วู้ฮู้ อันนี้นะผมเพื่อนๆคนไหนที่เล่นจนจบ wave ห้าสิบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับแบตอย่างนี้มานั่นเองนะเพื่อนอันนี้ก็ให้เพื่อนๆทำการกดตายได้เลยครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะกดออกแล้วเข้าใหม่ก็ได้นะพอนี้เนี่ยเพื่อนๆได้รับไอ้แบตตรงนี้แล้วไงก็ให้เพื่อนวิ่งออกไปเคลมของกันได้เลยนะครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้นะผมก็เหมือนเดิมนั้นเพื่อนวิ่งมาเคลมของตรงนี้ได้เลยนะผมตรงนี้เลย ยู จี ซี ปึ้ง อ่ะของก็จะเด้งลงมาอย่างนี้แล้วผมเพื่อนๆก็กดรับกันได้เลยนะผม ใช้เวลาไม่นานมากนั้นเพื่อนสำหรับใครที่ไปคนเดียวนะเพราะผมเคยไปลองเล่นนะเพื่อนอันนี้จากประสบการณ์โดยตรงนะไปเล่นคนเดียวแล้วผมยี่สิบนาทีเนี่ยได้ประมาณ wave สามสิบนั้นเพื่อนก็ค่อนข้างไวนะเพราะปืนผมมันแรงด้วยไงเพื่อนอ่ะกดรับได้เลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดออกไปดูแล้วกันนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขเท่าไหร่และหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับผมเขาจะอยู่ในส่วนของ accessory ส่วนไหล่นั้นเพื่อนอ่ะขออนุญาตกดใส่เลยละกันเห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้ครับผมอะไรไม่รู้แปลกๆดีนะเพื่อนใครที่อยากได้ไงก็มาทำกันนะผมเพราะคนทำเนี่ยไม่ค่อยมีนะผมอ่ะขออนุญาตกดดูเลขสักนิดนึงครับผมเลขที่ออก โอเคครับผมเจ็ดสิบพอดีเลยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับได้ต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้าใครอยากได้ไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาทำกันเยอะๆนะครับผม